สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศี พฤษภธาตุดินค่ะ สิ่งนี้เกิดขึ้น เมื่อ งดเหล้าเข้าพรรษานะคะ คำว่าเหล้าก็คือตัวแทนของ ความมัวเมาลุ่มหลง ใน โลภะโทสะโมหะนะคะ เมื่องดได้แล้วจะเกิดสิ่งนี้ ให้กับชาว พฤษภธาตุดินค่ะ สิบเอ็ดใบนะ งดเหล้าเข้าพรรษานะ งดได้ก็ ในกายสังขารนี้ที่ยังมีกายสังขารนะ ที่ยังไม่แตกดับนะคะ มันตามติดกันมาเราจะเห็นกันว่า เรา คิดพูด ความรู้สึกแตกต่างกัน เพราะว่า เป็นการกระทำกรรมเดิมที่ติดตัวมาค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ ในกายสังขารนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะ สิ่งที่ปกติเขาเรียกว่าสิ่งดี สิ่งที่ปก เออ สิ่งที่ผิดปกติ จะ ดีได้อย่างไรนะคะ อ่า เริ่มเลย หกดาบค่ะ The Sun เด็กถือถ้วย ห้าถ้วย แปดเหรียญ แปดดาบ ราชินีถือถ้วย สองไม้ The Moon เก้าไม้ Judgment ความสมดุลลงตัว ของชีวิต สร้างความสมดุลได้ ก็สดใสนะคะ ไม่ว่าทั้งเรื่องราวของความรัก ของ บุตรหลานบริวารค่ะ อาทิตย์ พันธุครอบครัวบ้านรถลักทรัพย์อสังหา ความมั่นคงผูกพันค่ะ อาทิตย์เกษตราธิบดี ความมั่นคง ในด้านของ การลงทุน ร่วมกัน จากอีกฝ่ายผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ โดยพื้น ฐานแล้ว เกิดจากความประมาทเราทุกคนก็ต้องได้เจอนะคะว่าความประมาทคือหนทางไม่แน่นอนของชีวิต ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนเติบใหญ่นะคะ ได้รับ การดูแลเอาใจใส่จาก ครอบครัวการเงินรายได้ ผลตอบแทน มีผู้ใหญ่ สนับสนุนผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ ตนเองก็อยู่ใน แวดวงสังคม ก็ได้รับการส่งเสริม มีความฝัน ปรารถนาสิ่งใด ได้รับการเกื้อกูลค่ะได้ลาภ ความรุ่งเรืองก้าวหน้า อดีตได้เรียนรู้นะคะขยายผล หาการเงินรายได้ด้วยความชำนาญแล้ว ก็ไม่ยากจนนะคะมีแต่ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน จะเกิดขึ้น กับอดีตนั้นนะคะ ขยายผลออกไป ก็ ปัจจุบันนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ ที่จะคิดบวกนะคะ สมดังที่ครอบครัวสนับสนุน ส่งเสริมให้มีผลตอบแทน ให้ผ่านพ้นอุปสรรค อุปสรรคปัญหานะคะปัจจุบันนี้ เมื่อ ได้มาก็ต้องให้ไปนะคะเรียนรู้ที่จะ เป็นผู้ให้นะคะ อนาคตก็ไม่ต้องเป็นกังวลแน่นอนนะคะ เรียนรู้ ที่จะดูแล ตนเองดูแลรักเอาใจใส่ ครอบครัวนะคะ ฝ่ายตรงข้าม ผู้ ให้การเลี้ยงดูเอาใจใส่ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะแม้ เราจะผ่าน การเรียนรู้ ผ่านชีวิตมาเป็นเช่นไรนะครอบครัวฝ่ายตรงข้าม ก็ให้การดูแลคุ้มครองมั่นคง นะมีเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ มีเพื่อน มีการงานการสังคมมีแรงกระตุ้น ที่ทำให้ เป็นผู้ มีความโดดเด่น มีความฝันไอเดียสร้างสรรค์อะไร ตัวตนของตนเองนะคะ ก็ร่วมติดต่อการค้าโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์กับคู่ค้า คนไกล แวดล้อม ด้วยการหาลาภผล ก็ต้อง จริงจังตั้งใจนะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะอืม อย่าคิดลบค่ะ ลาภผล กับหุ้นส่วนกับคู่ค้า ก็ได้พบกับ คนเราต่างที่มาที่ไปนะคะ เริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะเมื่อเรา จริงจัง ที่จะ ร่วมลงทุนร่วมกัน ก็ เป็นเรื่องราวของ การ ให้ความ จริงจังจริงใจเปิดเผยนะคะ การมุ่งมามั่นการมุ่งมั่นหาลาภผล ร่วมกันอีกฝ่าย ร่วมลงทุน ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เมื่อเราจริงจังจริงใจอีกฝ่ายก็ มั่นคงแน่นอนให้มีพลังร่วมการงานการสังคมร่วมกันกัดไม่ปล่อยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ สิ่งที่กลัวก็ คือความคิดของเรานะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อ ของความคิดจิตปรุงแต่งนะคะ ความกลัวทำให้เรา ไม่ก้าวขา ออกสู่ โลกภายนอก การก้าว ออกไปด้วยความจริงจังจริงใจเปิดเผย ก็ได้รับการ ต้อนรับ บทสรุปแล้วทำความดีแล้ว ก็ได้ดีแน่นอน อีกฝ่าย ก็ได้ร่วม ลงทุน ร่วมหาการเงินรายได้ ร่วมด้วยช่วยกันผูกพันกันเหมือนครอบครัวเดียวกันค่ะ สิ้นสุดการรอคอย นะคำพิพากษาตัดสิน เป็นโอกาสที่เราจะได้แก้ไขเหตุการณ์เก่าๆในอดีต ได้รับโอกาสแล้วค่ะ หว่านพืชพันธุ์เมล็ดอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น นะแต่ โอกาส เรียนรู้ที่ จะให้อภัยตนเองก่อน อโหสิกรรมที่ตัวเรา คิดดีพูดดีทำดี ก็ได้รับ โอกาสค่ะ Strength แข็งแกร่งค่ะมีพละกำลังผ่านมาหลายฤดูหนาวฤดูฝนฤดูฝนอาจจะสั้นหรือยาวฤดูหนาวอาจจะ ผ่านไปฤดูถัดไปก็แวะเวียนเข้ามา ฝนตก ทั่วฟ้านะคะไม่เลือกที่รักมักที่ชังค่ะ แข็งแกร่งค่ะอ่ะอันนี้แหละค่ะ Judgment ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยเทวดามาเป่าแตรส่งข่าวแล้ว ทำความดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนสิ่งที่ปรารถนาจะได้ไม่ได้ สิ่งที่ปรารถนา ต้องการจะได้บางครั้งก็ได้นะคะเป็นเรื่องราวของพรหมลิขิตจัดให้ด้วย ที่เหลือเราก็ลงมือทำ ทำความดีต้องใช้เวลาค่ะต้องผ่านการฝึกฝน Create Creativity ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะถ้ายังไม่เรียนรู้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆมีไอเดียบรรเจิดนะลงมือทำค่ะ อันนี้ก็หุ้นส่วนคู่ เพศตรงข้ามการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วม ลงทุน ร่วมกันค้าร่วมกันค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมาเพื่อแก้ไข ให้ดีค่ะ นะอันนี้ งดเหล้าเข้าพรรษานะ เรียนรู้ที่จะฝึกฝน มันเพียร ปฏิบัตินะคะ นะทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านการปฏิบัติและฝึกฝนค่ะ ทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนค่ะ